ยิ่งทานยิ่งรวยยิ่งเอายิ่งจนคาถาปู่ตา ไง สามสิบเก้าเล่ม แล้วเอามาก็ไปบุญกุศลนะลูกเด้อ
จ้า
โผดท้ายข้าวโลกให้ลูกร้านได้อ่านอืมได้ช่วยเถิงบาทแล้วมึงจะของนะลูกเด้อ
จ้า
บ้านนี้อีนั่งบ่าเออเป็นชีวิตมงคลเนาะลูกเนาะได้ของดี ได้ของดีมานะ บ้านนี้ไม่จักเร่งมาค่ะเดี๋ยวพอนับมันกันเด้อ พอนับบ่มีผาดนะ พอนับบ่มีผาดนะ เออว่ามีจักเร่งข้ามบงกันโอ้ยถ้าพ่อแม่เราแม่เรื่องแม่ที่ นี่แม่เที่ยงเห็นนั่นเนี่ย โอ้ยบาดใจแค่เขาพ่อมันหนักหนักหนักข้างบาดใจแค่เรื่องไทยแหวนคือ แว่นตากระขังมึง แว่นที่แทงขังขัง สามสิบเก้าเลย
สามสิบเก้าเหรียญนะครับพี่น้อง
โอ้ยจังมันเพิ่มขาดแล้วบาทสามสิบเก้าเลย ให้ไปแก่คนสามสิบเก้าคนได้ลูกเด้อ
จ้า
นั่งราที่ได้เป็นบุญบารมีเห็นไปว่า
ครับ
ข้าขาสวดมนต์เห็นบ่ ยิ่งให้ยิ่งรวยยิ่งทานยิ่งรวยยิ่งเอายิ่งจนคาถาปู่ตา ไง สามสิบเก้าเล่ม ให้ไปแก่กันแล้วลูกเด้อ
ครับ
ให้มันครบสามสิบเก้านะลูกนะ สามสิบเก้าเลยพอนาบนคักแล้วเด้อ แม่งที่บ่ตัวไผเด้อ แต่หาชื่อกับว่าตัวไผเพียงแต่ลูกหลานบ่อยากกลับ
<laughs>
ไปแล้วก็กลับไปตายแองแข็งหรือเปล่าใครก็บ่ได้แก่เขาหาหาถูก เหลือใจหลายอีพอ อยากให้มันกลับมาออกใหม่หลายวันทันว่า เหลือใจจากของ กูได้ค่าค่ากูบ่ได้เงินนี่นะ ว่าทัน มันแปลกใจค่ะ
เรา
สามสิบเก้าเล่มนะลูกนะอีนางนาคน้อยอย่าลืมไปแจกจ่ายนะ แจกจ่ายให้ลูกหลานพ่อได้ทุกคน ได้ร่วมสร้างนะลูกนะเออให้ได้ทางซอยกันนะลูกเด้อทางพระพุทธศาสนา เออคุณนามบอกอช้าราสร้างอานิสงส์ให้ตัวเอง น้อยบ่นุ่มเฒ่าบ่แก่ทางได้หมดนะลูกเด้อเขาว่าทางคุณ เป็นกำแพง เป็นเกาะกำบัง ให้ทิ้งชั่วร้ายให้พัดให้พายออกไป บ้านนี้พอถึงผ้าถางท้าวเวสสุวรรณ
จ้าให้ได้เด้อพอเด้อสิได้สร้างท้าวเวสสุวรรณ
เออ เออไป อย่าว่าเถอะอย่าว่าให้ไรเราพอจะของว่าคือเอง แต่ว่าพอบ่หายแล้วพอหายรู้รักลูกร้านอันขี้ดื้อขี้
บ่กลับเด้อ
อียักษ์กาตาก็มันแต่ตัวเองคนนี้ว่ามันธรรมดาได้เขาถามมากลับไหมโน่คุณได้ตอบเขามั่นใจค่ะเนาะ มั่นใจค่ะ เอองวดนี้เอาให้มันมันเริ่มว่า ให้เราได้เก้าสิบล้าน
สา
เชื่อแปดล้านว่าเอามันหน่อยเอาเก้าสิบนะ
สา
เนาะ
ธุสา
เอาเก้าสิบให้มันได้นะลูกนะอืม
สา สาธุ
อันละเตมาเตไทยรถข้างในมา แต่จะลืมเด้อโอชาจักหน่อยเด้อลูกเด้อ มากบ่มากกับโอชาเบิ่งด่ากันได้อ เออเพราะว่ารถขับรถคุ้ม เออผ้าแก เงื่อนแกท่องแกหนังสือธรรมะมาแล้วลูกเด้ออาจจะเป็นสิริมงคลบางคนก็ได้ ถ้าหยิบจับแล้วนะลูกเนาะ หามือร่างบ้านทางนี้ถือว่าพอบ่เตือนนะ รถคันนี้มีคำเตือนนะดิวนะ
ครับผม
มีคำเตือนระวังด่า แรงเนาะ โอ้ยพอกับเราไปดากรถดากรถแล้วลูกเราดากรถจักดากรถไป
ครับ
ดื่มเราด้วยกันเลยว่าดากรถเขาเขากูเป๊ะว่าค่ะ
<laughs>
ดากรถ ดื่มเราด้วยว่า แม่บอกดื่มเราด้วย
ครับ
เออองค์ดื่มด้วยค่ะแม่เขากูคักมาทางได้ดื่มว่า
เราบ้านเลขที่แม่นบ่พอบ้านเลขที่
บ้านเลขที่คือง่าย ง่าย บ้านเลขที่ บ้านข้างในเหงือก
บ่ทันแม่นบ่พอ
บ้านข้างใน เอาใหม่แล้วแล้ว ถามว่าถือแล้ว มันไรไปนะ เอาใหม่แล้ว เอาใหม่แล้ว
ยังบ่ได้บ่พอ
ได้มันบ่เป๊ะปานใด เอาเป๊ะนะ
โอ้
เอาเป๊ะแล้วลูกเรา ให้มันได้ ให้ได้ทุกผู้ทุกคนแล้วลูกเรามาหาพอ จะมาดีใจหลายลูกหลานยุคไก่ยุคไก่ ได้มาหาพอได้มากราบคารวะสถานที่หอปู่ชีปะขาว พร้อมด้วยปู่ตาสุดหล่อนี่ว่ามันธรรมดาได้ร่มข้างนะ อีพอจะมาฆ่าร่มโค้งข้ามาว่ากัน ลูกหลานมาหากระบี่ใจเนาะลูกนะอืม ต้องคักแน่กันนะว่าลูกไก่ลูกไก่อืม บุกป่าฟาดงมาหาพอเออขามหอดสะพานฟังเล่ามากคุณได้คุณอ้าวขามมากคุณได้ว่ามันธรรมดานะ
สวัสดี
เออทำรับมือนี่ คือไปฟังเล่าอีกอยู่ได้
อื ม
ที่ไปชื่อของอีกกว่านั้นมา
ปู่สิไปเที่ยวสิปู่
ว่าว่าคือไปว่าไม่ไปเที่ยวหรอกไปชื่อของ
ครับผม
ไปชื่อของเขาว่าเฮ็ดกระด้างหลาย
ครับ
เฮ็ดกระด้างก็ออกนะ เฮ็ดกระด้างเขาว่าเอามาแกงคล้ายๆมดแดงก็พักป่า เขาขายร่วมกันเลย
ครับ
เป็นชุดเลยว่าค่ะ เขากินกลางมาบอกพ่ออีกแล้ว มาคาโล ปู่ราอยู่ไหมมากันมาแล้วมาแล้วเฮ็ดกระด้างมาค่ะ พ่อว่าเถ่าบ่คันเถ่าว่าเอาได้หนาบ่เลย บ่เถ่าหรอกพ่อพ่อกันกันแล้วก็ปูตาว่าค่ะ มันคือหนังเถ่าว่าเรา เอออย่าว่าจังทานเขาเขาว่ากินท่านเถ่าป่าพอได้มา เล็กน้อยครับเขาได้ว่าว่าป่านมาแต่พ่อว่าเวทคือคือมาเอาเรื่องว่า พ่อมาเหมาหายได้ว่าจัง มีผักหวาน มีเห็ดกระด้าง มีหน่อหวานมีไข่มดแดงแกงใส่กันเลยร่วมชุดในว่าเป็นชุดในนะ
ครับ
เป็นชุดในชุดในจากบาทลูกพ่อถาม เก้าร้อยสามสิบห้าบาท
เก้าร้อยสามสิบห้าบาทครับปู่
เป็นเก้าร้อยสามสิบห้าบาท รู้ไข่พอแล้วเป็นเรื่องนะลูกโน่ว่าค่ะเขาก็รู้จักมา ขายแต่เขา เอากะเอาว่าเอากะแรกแต่เขาว่าเพราะว่ามันเป็นชุดใหญ่นะ
ครับ
เก้าร้อยสามสิบห้าเป็นชุดใหญ่นะลูกนะ
ค่าอาหารบ่ปู่
ค่าอาหารกับแมง ค่าหอดวันที่สิบหกกับแมง
ที่สิบหกกับแม่บ่พอ
อืม
บ่แมงจังได้ ก็ยังว่าชุดใหญ่ มันถือได้กิน
โอ้ให้ชุดใหญ่
ก็ยังว่าชุดใหญ่มันรวมไม่เลย
รวมมิตร
ใหญ่เลยนะลูกนะชุดใหญ่นะ ถ้าอย่างนั้นมันจะได้เก้าสิบล้าน
สาธุ
เนาะ มันก็เป็นอย่างนี้แหละ เป็นตั้งฐานอื่นนะ ชุดในเลย เก้า ร้อยสามสิบห้าบาท เก้าสามห้าเขียนว่าเปิดเรียกเก่าเลยค่ะ อ้าวมันถือร่างเราก็ได้เรียนกันถือว่าลูกหลานเขา เขียนกระถือกับว่าไป
อย่าลืมนะปู
เออเรื่องรู้แล้ว
ลืมไว้
ไอ้นั่นไหนเอาเรื่องลงไปนี่คือว่าบ่แม่นก็กูว่าตัวอื่นคุณน่ะ คุณน่ะ ทวนความจำบ่แล้วว่าตัวลูกหลาน สมองไม่ค่อยดีจะพอพอเทคบ่แล้วได้เทคบ่สมอง ของอีร่างสมพรแห่งคือไร ต้องใช้สมองพังเพ่อะไรอีร่างสมพร
ได้ยินข่าวว่าจะมาหาพ่ออยู่
เออ มาได้เขา สมองผุนพุ่งชานไปหอดใช้กระบุ
อืม
ไปคืนป้าคืนดงไปคนนั้นอีร่างสมพรเขาเฮอะเขาหัวไปว่า หลงป่าหลงหลงนะมาหลงที่หลงทางไปว่าถือนะ อีนั่งสมพร เบ้าดังต่อไปดังมึงกูได้เกิน เออบ่อยากฟังคนหรอกฟังแต่เจ้าของ พิจารณาคักหลาย พิจารณาคักอีนั่งสมพร ออกมาตายอยู่บ้าน โอ้หายกระดอกกระเรียกกูเป็นนังกูจะไปยื้อว่ามันบ่แม่พระบ้าไปว่าอีนั่งสมพร เป็นจังทันตลอดนั่นว่า งวดนี้มาร่องเบิ่งลูกเสือประกอบข้างหน้าผากจักบาทด้วยกัน ลืมดีหลายนั่นว่า เล่าตาที่ตาท่านผู้ได้อีนั่งสมพรเบาของนั่น ไม่แต่เชื่อถือคือหนังเหมือน เขาเอาไปเป็นกาตากลับมาบ่แม่จ้า บาทนอนอีนั่งสมพร ฝันคักฝันไงคือดาวตกปีนคุณ เออเอาบนไปดูร่างเอาร่างไปดูบนผู้ใดถือใจบาท การจะของขัดว่าใจเขาเขาถือว่าใจแต่จังไหนมามา ร่างเราพ่อทำพิจารณา พิจารณาก่อนตัดสินใจเพราะว่ามันมีความเสี่ยงนะลูกเด้อ
ครับ
แม่จะแง่ใครมาแดงก็ยังไม่ความเสี่ยงหลังเลย แง่ไปแง่มากตาหรือต้องผุนโอ้ยกูตาว่าได้กินดอกเมื่อแต่หลังว่าท่านกูได้เครื่องกับตาว่าท่าน ใครมดแดงกูไปของเครื่อง แต่ว่าได้กินค่ะนั่งมา นั่นแบบมันมีความเสี่ยง แต่ไปแง่ใครมดแดงกับนั่งมาได้แบบนี้ ได้คักคักน้ำขวดร่องหมด มันเป็นยังไง เขาทำงานพิจารณา เออหีบเขียนดิมเออหีบเขียน
ครับ
เออเขียนขวบขาขวบขาไอ้นางแต่งโมจะตกตากันเนอะ
<chuckles>
โอ้ยจักมาเฮ็ดอีหยังหรอลงหน้าลงหลัง เอากูเขียนไปนอผัดว่านี่
อืม
หลงเนาะ ผู้เบิ่งกับหลงคือกัน หารังเทือกูเบิ่งไปเราคือคิดไป ดูนาทีก่อนนะอันนี้แค่สองนาทีเองผัดว่านี่ เออเบิ่งเลย เบิ่งแล้วก็ลืมเบิ่งแล้วก็รับ อืมห้างนั้นจะโกนว่าฉันเขียนโกนขาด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  โอ้ยพอว่าอยากไรเด้จึงเบิ่งพอดีๆนะโกนเมื่อคืน บ่ได้ตั้งโตลุกขึ้นมาลืมเมื่อแต่พอข้านอนโกนมาทาง อ้าวมาแทบคัก แทบคักแทบแน่นะมัน กินน้ำบักพร้าวอืม อืม สุขภาพแข็งแรงผู้ใดไปกินน้ำบักพร้าวก็เริ่มแล้ว มือว่านพ่อหายอีนั่งหลา หายอีนั่งหลามันกินหาหน่วย หายผู้ผัวกินเก้าหน่วยผู้ชายกินเก้าพอว่า ผู้ยิ่งกินหา นั่นแหละ เพราะว่า น้ำบักพร้าว มันดีต่อสุขภาพแล้วลูกเด้อเป็นน้ำบริสุทธิ์อืมบ่มีอย่างเกลืออ่อนนี่ น้ำมะพร้าว ห้าลูกกับเก้าลูก แล้วลูกเด้อ น้ำบักพร้าวหาลูกกับเก้าลูกอย่าเอาแขนไว้เถอะ
<laughs>
เออให้เขาได้ขายตัวอื่นนั่งเลย
แห้งปึกได้พอเอ้
อย่าเอาข้างหลัง
ยเอาตัวเดียวกันแขนด้วยปู
เอา
เอออยากได้แขนแต่ยังว่าเอาเก้าที่บ้านไปเนาะ
อ่า
สาธุ
นั่นล่ะ
เนาะ
ค่ะ
สาธุ
เออมา
จะได้มาหาพอไว้เด้อสา
บ่มาบ่ได้หรอกถึงไปดึงขาดู
<laughs>
ร่องเบิ้งแถวแล้วเออพองานพึบพึบพึบไปเลย
อืม
เก้าสิบล้านก็สิขับรถมาอีกอะเนาะ
ดิ โอ้ร่องเบิ้งแถวแล้วร่องเบิ้งแถวแล้วอย่าลืมพอนะ พ่อไปดึงได้คือเครื่องบินพ่อไปดึงขาได้
ลูกก็สิลางานขับรถกลับขึ้นมาหมดแล้ว
เออได้เก้าสิบล้านปู่ตาบ่เห็นกูแน่ว่าฉันคือเครื่องยาว่า
น้ำมันแพงก็สิมาหมดแล้วเนาะ
ไปนั่งขาด้วยเอ้า หมีพ่อไม่มองหรอก หมีพ่อบ่มอง บ่มองจักคน ได้กลับมาหาพ่อคือเก่าแล้วลูกเด้อ
จ้าสาธุ
อาบาดนี่อวยพ่อให้ลูกให้หลานแล้วลูกเด้อ
จ้า จ้า
ให้มีโชคมีลาภสุขภาพแข็งแรงให้เงินไหลน่องให้ทองไหลมากิจการงานจะเริ่มก้าวหน้าด้วยบารมีองค์ปู่ชีปะขาว ปู่ตาปู่พุ่มปู่บุญคุณเจ้าที่เจ้าทั้งเจ้าบ้านเจ้าท้องมาเป็นทักษิพยานมาลูกหลานแต่มาถางมาเริ่มแล้วมากินมาท่าน ให้แต่เริ่มแต่เริ่มแล้วลูกเด้อทุกทั่วหน้า ทุกผู้ทุกคนร่ำร่ำรวยรวยให้ถูกหวยวันที่สิบหกทุกผู้ทุกคนแล้วลูกเด้อ
สาธุสาธุปู่
เอาเอาเรื่องดีไม่แห้ง
ปูให้เก้าสิบล้านแล้วปูให้สิบแปดล้านขอสิบ